วันนี้มาเที่ยววัดไทยงานกฐินพระราชทานกับเพื่อนหนิงนะคะ สาวสกลมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สาวสกล
สวัสดีค่ะ
จะพาไปวัดนะคะ
ไปวัดก็ค่ะ บรรยากาศในวัด เพื่อนหนิงลงไปข้างล่างก่อนนะ ฮะ เฮ้ย ลงเอาของไปจัดฮะ
ลงทาน ลงทานไม่ต้องซื้อ
อ่ะเดี๋ยวดูโรงทานก่อน มีโรงทานมาแจกนำเด้อค่ะวัดพระศรีนครินทร์สมเด็จย่าจ้า
อะไรอย่างเงี้ย
สวยงาม ไปเพื่อนหนิง ไป ลงบันได
นี่นี่
มันใน
กดนี่นะโยมไม่ใช่กดนั่นกดนี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
โบสถ์เนาะค่ะ พระราชทาน
เอาคุณรอน อ่าเดินเดินเดินโชว์นิดหนึ่งโชว์นิดหนึ่งคุณรอนคุณหนูเทียนสิอ้าวให้คนสวยๆหล่อๆโชว์นิดหนึ่งโชว์เหรียญหลวงพ่อหน่อย เป็นเหรียญหลวงพ่อนะเหรียญในหลวงสมเด็จย่าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ้
มีแต่คนแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี
ตั้งใจสร้างมาเพื่อญาติโยมโดยตรง
สวยงามกันทุกคนมารับกฐินค่ะ
เป็นเหรียญที่
กับข้าวมาทำบุญเต็มเลยค่ะ
Wahrgenommen wird, so Koshala in der altindischen Pali-Sprache, in der so viel Menschlichkeit, so viel Gutes kultiviert wird.
บรรยากาศคนมาทำบุญกฐินพระราชทานนะจ๊ะ
Dass wir hier in diesem wunderschönen
หลายคักมีแต่คนแต่งตัวงาม ขนมสวยจังเลย
สวยค่ะ นี่คนทำนี่คนทำ
โอ้คนทำก็สวย
สวยแล้วก็อร่อยชิมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ทานได้
โอ้ย สวยมากเลย บรรยากาศมากินโรงทานค่ะ พี่คะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
หนูเอาลงช่อง YouTube ไอ้สาวสกลคนสวิตนะจ๊ะ อร่อยมาก แซ่บหลายเนาะ
หลายจ้า
เอ้ย คนสวยพี่คนสวยกิน
ว่างๆก็มาทำบุญกันนะคะ
จ้า
ศรีนครินทร์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ คนไทยอยู่นี่เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญหลายเด้อจ้ะ ซอยกัน มาลงทาน แหม รอข้าวมันไก่ อันนั้นก๋วยเตี๋ยว
มันล้นนะแก ไม่ได้ก้อย
เดี๋ยวถ่ายนี่ รอกินข้าวมันไก่
รอกินข้าวมันไก่ ถือกระเป๋าสวยรอเลยนะ
นี่ พี่ไม่รู้ว่าแคบหมูเขาแจกฟรี
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ อันนี้ แกงเผ็ดจ้า อันนี้มีโรงทาน สวยๆ มีบัวลอย โหโรงทานเยอะคัก หลายคัก มาวัดไทยกันเด้อจ้า มีเพิ่นผัดผัดไทย มันเป็นตาแซ่บ ผัดไทยค่ะ โอ้ขอบ อันนี้บัวลอยค่ะ โอ้แม่ค้าก็สวย อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นโรงทานเด้อจ้ะนี่
ตรงนี้ก่อน
ดูคนสวยนั่งกินข้าวมันไก่นะคะ อร่อยมาก ยังไม่ได้กินเลยอร่อยมากแล้วสิ
ไหนไหนเอาขนมจีนมาใกล้ๆสิสาวสกล โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ อ่ะซิมเบิงนะคะ จ้ะนี่ อันนี้ข้าวมันไก่นะคะ อร่อยไหมครับ
นี่จะขึ้นมาไหว้ สมเด็จย่าแล้วก็ไหว้พระ
อันที่เขาเอาเส้น ก็คือของลูกค้าของพวกเขาแต่พระเจ้าทานเขาให้พระเจ้าได้ คือเจ้าซื้อแต่เป็นทำทานนั่นสินะ
สวัสดีค่ะ ไปเพื่อนนี่ ตอนนี้ก็จะเริ่มตั้งต้นกฐิน ตั้ง กองกฐินที่จะเริ่มแห่แล้วเด้อค่ะ ไปแห่กันจ้าแห่กฐินค่ะกฐินต้อนรับพระราช กฐินพระราชทาน คุณน่ะสาวสาวกทมก็เตรียมตัวเต็มที่ค่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนสู้ตาย
ฝรั่งจะเอาแต่ยี่สิบบาทแล้วนะ พอเหรอยี่สิบบาท
มีข้ออาหารคนที่มีข้อหมดเลย คนละสี่ เดี๋ยว
อ้าว เริ่มตั้งขบวนกฐินพระราชทานแล้วค่ะ
อันนี้เชิญด้านหลังนะครับ
ข้างหลังค่ะข้างหลังข้างหลังสุดเลย ไม่ค่อยเปลี่ยนกัน เดินเดิน
<laughs> สวัสดีค่ะพี่รวย สวยจังเลย สวัสดีค่ะ
มาทำบุญยัง มาเลยนี่มาเลย
คิวยาวมาก โอเค ไปละ ตรงนี้แหละครับ
ใช่ตัดมาแล้ว
อันนี้สวยพญานาคสวย
พี่อ้อยสีส้มม่วง
สวยค่ะ
สาธุค่ะ คนไทยก็สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ออกช่อง
ช่องไหนเนี่ย
ช่องสาวสกลคนสวีทจ้า
ฮะ อะไรคิวเจ้าใครอุ้มถ่ายนะเราเดินแล้วไม่ได้ถ่าย เจ้า
เร็ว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 
นางรำสู้ๆนางรำสู้ๆนางรำหนาว
นางฟ้าคืองามขนาด ถ่ายวิดีโอเขาถ่ายถ่ายเจ๊เยอะ งามงาม
ฉันก็ไปถ่ายอยู่ข้างนู้น ดู แหมมายืนอยู่ข้างนี้แทนที่จะไปข้างนู้น ไปเดินนู่นกันเลย
นางสาวไทยก็มานะคะวันนี้
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่
โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
ไม่รู้อ่ะ นาง อันนี้เราเรามาสาวตรงไหนก็ไม่รู้
โบกมือ <laughs> โบกมือหน่อยค่ะ
เออ เกาะติดสถานการณ์ขบวนริ้วขบวนคนรวยนะคะทุกคน
รวยกันทุกคนค่ะมาวันนี้
เนาะ อุ้ยสวยงามอ่ะ
ตอนนี้คณะเอกอัครราชทูตได้อัญเชิญผ้ากฐินพระราชทานมาถึงแล้วเด้อค่ะ ท่านก็สิเข้าไปในโบสถ์ สำหรับคนข้างนอกก็ ต้องรอซะก่อน มื้อนี้สาวสกลคนสวิสก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวสกลคนสวิสแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่สวัสดีค่ะ